โฟโตซินเทซิสหรือการสังเคราะห์ด้วยแสง มีทั้งหมด 3 รูปแบบ คือ C3 pathway C4 pathway และ CCAM โดยกระบวนการแรกจะถูกเรียกว่าปฏิกิริยาแสง และอีกปฏิกิริยาที่เรียกว่า carbon fixation หรือการตรึงคาร์บอน โดยกระบวนการแรกคือ Light Dependent Reaction โดยจะใช้แสงและน้ำมาใช้ในกระบวนการ และเกิดผลิตภัณฑ์เป็นออกซิเจน พลังงาน ATP และ NADPH โดยพลังงาน ATP และ NADPH จะถูกเอาไปใช้ในกระบวนการ Carbon Fixation หรือว่าการตรึงคาร์บอน โดยกระบวนการแรกถูกเรียกว่าปฏิกิริยาแสงจะเกิดขึ้นบนเยื่อหุ้มไทลาคอยด์ในส่วนของภายในคลอโรพลาสต์และ Carbon Fixation เกิดที่สโตมาของภายในคลอโรพลาสต์โดยการเกิดการสังเคราะห์แสงของ T3 pathway จะเกิดโดยแสงนำพลังงานในรูปแบบโฟตอนตกกระทบกับตัวเยื่อหุ้มไทลาคอยด์โดยจะมีตัวโปรตีนตัวรับเป็น photosystem 2แบบก็คือ photosystem 2 กับ photosystem 1 โดยการที่โฟตอนนั้นจะตกลงที่ photosystem 2 ก่อน และเด้งไปมากับรงควัตถุภายใน ก่อนที่จะเด้งไปหาคลอโรฟิลล์ตรงกลางทำให้คลอโรฟิลล์ตัวนั้นเกิดสภาวะถูกกระตุ้น และมีแรงดึงดูดมากพอที่จะดึงอิเล็กตรอนออกจากน้ำทำให้กลายเป็นเศษ1ส่วน2ออกซิเจน 2 บวกไฮโดรเจนไอออนภายในกระบวนการนี้ออกซิเจนจะถูกขับออกนอกจากตัวพืช และไฮโดรเจนไอออนก็จะไหลไปตามลูเมน อิเล็กตรอนจะถูกนำพาโดยโปรตีนมากมาย เช่น PQ cytosome complex หรือว่า PC ก่อนไปที่ photosystem 1 โดยอิเล็กตรอนจะกระตุ้นโปรตีนนำพาเหล่านี้ให้เปิดออกทำให้ไฮโดรเจนไอออนที่อยู่ภายนอกไหลเข้ามาในลูเมนจำนวนมาก และไฮโดรเจนเหล่านี้จะรวมกันอยู่ภายในลูเมนเยอะขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งจุดหนึ่งนั้นมันจะทำการแพร่ออกไปข้างนอกโดยผ่าน ATP plus ในขณะที่ไฮโดรเจนไอออนผ่าน ATP plus มันจะกระตุ้นให้ ADP บวก PI ต่อพันธะกับหมู่ฟอสเฟตอิสระที่ลอยอยู่ภายนอกให้เกิดเป็น ATP ใหม่อีกครั้งหนึ่งก่อนนำไปใช้ที่กระบวนการ Carbon Fixation อีกครั้งหนึ่งอิเล็กตรอนที่ถูกโปรตีนนำพาจนมาถึง photosystem 1 จะถูกดึงดูดจากคลอโรฟิลที่ถูกกระตุ้นจากโฟตอนที่ตกกระทบเข้ามา และถูกดีดตัวขึ้นอีกครั้งหนึ่งก่อนจะถูกโปรตีนนำพาผ่าน FD และ NADP ก่อนจะถูกยิงออกไปและให้ NADP บวกมารับอิเล็กตรอนและกำเนิดเป็น NADPH และนำไปใช้ในกระบวนการ Carbon Fixation เช่นเดียวกับ ATP นั่นคือการถ่ายทอดอิเล็กตรอนแบบไม่เป็นวัฏจักร แต่ในอีกรูปแบบหนึ่ง หากอิเล็กตรอนที่ผ่านโปรตีนนำพาและถูกยิงออกไป ไม่มี NADP บวกมารับ อิเล็กตรอนตัวนี้จะถูกย้อนกลับมา เพื่อให้คลอโรฟิลที่ถูกกระตุ้นนั้นนำมาใช้ยิงไปยังโปรตีนอีกครั้งหนึ่ง กระบวนการนี้จะถูกเรียกว่าการถ่ายทอดอิเล็กตรอนแบบเป็นวัฏจักร โดยกระบวนการนี้มีสาเหตุเกิดเนื่องมาจากว่า อัตราส่วนในการใช้ ATP และ NADPH นั้นไม่เท่ากัน จึงทำให้เกิดในการ carbon fixation จึงต้องมีการ delay เวลาในการสร้างพลังงานของทั้งสองตัวเกิดขึ้น เพื่อให้เกิดการสมดุลในอัตราส่วนที่ต่างกัน โดยข้อแตกต่างระหว่าง photosystem 1 กับ photosystem 2 ก็คือ photosystem 2 จะเกิดออกซิเจนเกิดขึ้น และ photosystem 1 จะไม่เกิดออกซิเจนขึ้น โดยเมื่อได้รับพลังงานจากการ light reaction แล้ว จะถัดมาในส่วนของ carbon fixation ที่เกิดขึ้นในสโตมา โดยขั้นตอนการ carbon fixation จะมีอยู่ 3 ขั้นตอนก็คือ carbon chelation reduction และ Regeneration โดยพืชจะนำเอาคาร์บอนไดออกไซด์จำนวน 3 โมเลกุล รวมกับ RuBP 3 โมเลกุลจนเกิดกลายเป็นคาร์บอน 6 โมเลกุล 6 อะตอม ผ่านการเร่งปฏิกิริยาด้วยเอนไซม์รูบิสโก แต่โมเลกุลนี้ยังไม่เสถียรจึงแตกตัวกลายเป็น PGA 2 โมเลกุล ตัวละ 3 อะตอม ซึ่งจะเป็นโมเลกุลเสถียรภาพตัวแรก จากนั้นพวกมันจะรวมตัวกันกลายเป็น PGA 6 โมเลกุล 3 อะตอม ก่อนได้รับพลังงานจาก ATP 6 ตัว กลายเป็น BPG 6 โมเลกุล 3 อะตอม โดยพลังงาน ATP จะมอบหมู่ฟอสเฟตให้ 1 ตัว ก่อนออกไปที่กระบวนการ Light Reaction เพื่อรับหมู่ฟอสเฟตอิสระ และนำมาเชื่อมต่อกันผ่านโปรตีน ATP+ และจะถูก NADPH ให้พลังงานมา 6 ตัว เปลี่ยนแปลงรูปแบบของโมเลกุลทำให้ BPG ถูกกระตุ้น เปลี่ยนแปลงโมเลกุลทำให้พันธะฟอสเฟตในตัวเองหลุดออกเปลี่ยนเป็นพันธะใหม่ G3P 6 โมเลกุล และ G3P 1 โมเลกุล จะออกจากวง Calvin Cycle ไป 1 โมเลกุล กลายเป็นกลูโคสและเก็บสะสมเอาไว้ในพืชเป็นอาหารต่อไป โดย 5 โมเลกุล G3P จะมีคาร์บอนอยู่ทั้งหมด 3 อะตอม หากจัดเรียงกันใหม่แล้วจะสามารถเปลี่ยนเป็น RuBP 3 โมเลกุล 5 อะตอมได้ โดยการใช้พลังงาน 3 ATP ในการเติมหมู่ฟอสเฟตเข้าไป จากนั้น 3 RuBP ก็จะสามารถรับ 3 คาร์บอนไดออกไซด์ที่เข้ามาในวงได้ และเกิดเป็นวัฏจักรขึ้นอีกครั้งหนึ่ง โดยการให้พลังงานของ ATP ในวัฏจักรนั้นจะแตกต่างจากการให้พลังงานกับโปรตีนบนเยื่อหุ้มต่างๆ ต่อไปจะเป็นการตรึงคาร์บอนของพืชตระกูล C4 Pathway ซึ่งจะเป็นพืชตระกูลปลูกทั้งหลาย เช่นข้าวโพด ข้าวฟ่าง หรือว่าอ้อย โดยต้องปูพื้นฐานก่อนว่าโครงสร้างของพืช C3 และพืช C4 เนี่ยนั้นแตกต่างกัน
โดยพืช C3 เนี่ยมันจะมี palisade mesophyll กับ spongy mesophyll ในการสังเคราะห์แสง แล้วก็ส่งให้กับเจ้าตัว bundle sheath โดยหน้าที่ของ bundle sheath เนี่ยไม่ได้มีหน้าที่ในการสังเคราะห์แสงหรอก เพราะว่าโครงสร้างของมันเนี่ยมีหน้าที่ช่วยทำให้แข็งแรง แล้วก็ห่อหุ้มตัวของ vein ที่เก็บตัวของไซเลมและโฟลเอมเอาไว้ และภายในของตัว bundle sheath เนี่ยก็มีคลอโรฟิลล์น้อยมาก ต่อมาโดยพืช C4 เนี่ยตัว palisade mesophyll ในพืช C4 มีน้อยมากจนแทบไม่มี หรือถ้ามีก็จะเรียงติดชิดกัน ไม่เหมือนพืช C3 ที่เรียงกันแบบหลวมๆ โดยจะมีตัวของมีโซฟิลในการล้อมรอบ และเกิดกระบวนการ 2 ขั้นตอน 2 เซลล์ โดย 2 เซลล์ที่ว่านั้นก็คือมีโซฟิลกับ bundle sheath โดยขั้นตอนแรกก็จะรับเป็นทางด้านของคาร์บอนไดออกไซด์เข้ามาก่อน จากนั้นจะถูกเอนไซม์คาร์บอนิกแอนไฮเดรสเปลี่ยนคาร์บอนไดออกไซด์ให้กลายเป็น HCO3 ไอออนลบ เพื่อนำมารวมกับโมเลกุลคาร์บอน 3 อะตอม โดยใช้เอนไซม์ PEP คาร์บอกซิเลสหรือ phosphoenolpyruvate เอนไซม์จากนั้นอะตอมคาร์บอนของ HCO3 ลบจะรวมกับสารคาร์บอนโมเลกุล PEP คาร์บอกซิเลตเกิดขึ้นเป็น OAA ซึ่งเป็นสารคาร์บอนโมเลกุลเสถียรภาพตัวแรก ก็จะถูกย้ายไปที่ bundle sheath กลายเป็นสารมาเลตโมเลกุล 4 คาร์บอนอะตอม จากนั้นมันจะทำการให้ 1 คาร์บอนอะตอมเป็นคาร์บอนไดออกไซด์เพื่อนำไป carbon fixation ก่อนที่ตัวมันเองจะกลับไปที่มีโซฟิลอีกครั้งหนึ่ง ในรูปของโมเลกุล 3 คาร์บอนอะตอมที่เรียกว่าไพรูเวตจากนั้นมันก็จะกลายเป็น PEP เพื่อไปรับ HCO3 ไอออนลบ และเกิดเป็นวงจรขึ้นอีกครั้ง โดยกระบวนการดังกล่าวสามารถเขียนเป็นแผนภาพได้ดังนี้ ก็คือเมื่อแสงตกกระทบกับชั้น epidermis และผ่านเข้ามาที่ชั้นมีโซฟิลจะเกิดการสังเคราะห์คาร์บอนไดออกไซด์เกิดขึ้น ก่อนที่จะนำน้ำตาลมอลเลตไปที่ bundle sheath และเกิด carbon fixation ก่อนส่งน้ำตาลในรูปแบบที่ใช้ได้แล้ว ไปที่ vein และลำเลียงไปทั่วลำต้นของพืช อีกข้อหนึ่งที่น่าสนใจเนี่ยพืช C4 เนี่ยสามารถชนะการเกิด photorespiration ได้ photorespiration เนี่ยหรือที่แปลออกมาว่าการหายใจแสงเนี่ยพืชเนี่ยจะไม่ได้ใช้คาร์บอนไดออกไซด์ในการสร้างอาหาร แต่จะใช้ออกซิเจนในการสร้างอาหารแทน โดยผ่านกระบวนการต่างๆ ซึ่งมีเยอะมาก แต่สุดท้ายแล้วผลิตภัณฑ์ที่ได้ออกมาจะน้อยกว่าคาร์บอนไดออกไซด์อย่างแน่นอน โดยพืช C3 สามารถเกิด photorespiration ได้ เพราะว่าเอนไซม์รูบิสโกที่ใช้ในการตรึงคาร์บอนนั้นมันสามารถตรึงคาร์บอนไดออกไซด์ก็ได้ และตรึงออกซิเจนก็ได้ แต่ทว่า PEP มันสามารถตรึงได้แค่คาร์บอนไดออกไซด์ได้เท่านั้น จึงเกิดเป็นนิยามว่าพืช C4 pathway สามารถเอาชนะการเกิด photorespiration ได้ ต่อไปจะเป็นพืช CCAM พืชกลุ่มนี้จะมีปัจจัยเรื่องเวลาเข้ามาเกี่ยวข้อง เนื่องจากเป็นพืชที่จะต้องป้องกันการสูญเสียน้ำ เช่นกระบองเพชร โดยกระบวนการของมันจะถูกแบ่งเป็นกลางวันและกลางคืน โดยโมเลกุลคาร์บอน 3 อะตอมของ PEP จะมารับคาร์บอนไดออกไซด์ในช่วงตอนกลางคืน เป็นเวลาที่รูปากใบปิด เกิดกลายเป็นคาร์บอน 4 อะตอม ที่เรียกว่า OAA ก่อนนำย้ายไปเก็บที่ vacuole รูปของ malic acid จากนั้นเมื่อพระอาทิตย์ขึ้น รูปากใบจะปิด malic acid ที่อยู่ใน vacuole จะย้ายกลายเป็น malate และนำคาร์บอนไดออกไซด์ออกไป carbon fixation และเกิดกลายเป็นอยู่ในรูปของไพรูเวตเมื่อถึงตอนกลางคืนมันก็จะกลายเป็น PEP อีกครั้งหนึ่ง และเตรียมรับคาร์บอนไดออกไซด์เพื่อเกิดเป็นวงจรอีกครั้ง สาเหตุที่พืชต้องทำอย่างนี้ก็เพราะว่าหากเปิดรูปากใบในตอนเช้า หรือว่าตอนเที่ยง เพื่อรับคาร์บอนไดออกไซด์เข้ามาทางรูปากใบ จะเกิดการสูญเสียน้ำมากเกินไป จึงต้องเปิดรูปากใบเพื่อรับคาร์บอนไดออกไซด์ในช่วงกลางคืนแทน ต่อไปเราจะมาดูกราฟของความเข้มแสง หรือที่เรียกว่า light intensity และกราฟที่เป็น carbon saturation point หรือก็คือจุดอิ่มตัวของคาร์บอนไดออกไซด์เพราะข้อสอบที่เป็นข้อสอบเข้ามหาลัยหรือข้อสอบ A level มันออกบ่อยมาก อย่างปีที่แล้วที่เป็นปี 68 ของข้อสอบ A level ชีวะก็ออกเหมือนกัน โดยต้องจำนิยามของมันก่อนว่า เมื่อความเข้มแสงสูงขึ้นเรื่อยๆ อัตราการตรึงคาร์บอนหรือ carbon fixation ของพืชก็จะสูงตาม แต่เมื่อมันสูงถึงจุดหนึ่งแล้ว ค่าของอัตราการตรึงคาร์บอนก็จะไม่เพิ่มขึ้นอีก เรียกสิ่งนี้ว่าจุดอิ่มตัวแสง หรือว่า light saturation point โดยเราจะสามารถดูชนิดของพืชได้จากการดูค่ากราฟ Light Saturation Point และค่าที่เราได้จากพืชเราจะเรียกว่า Light Compensation Point โดยที่พืชกลางแจ้งนั้นจะมีค่า Light Compensation Point สูงกว่าพืชทั่วๆไป เนื่องจากเป็นพืชที่ต้องอยู่กลางแจ้ง และต้องการได้รับแสงมาก จึงมีอัตราการตรึงคาร์บอนที่สูงตาม กับพืชที่อยู่ในที่ร่มนั้นจะมีค่า Light Compensation Point ที่ต่ำกว่า เนื่องจากเป็นพืชที่ใช้แสงน้อย อัตราการตรึงคาร์บอนก็เลยจะมีน้อยตาม เมื่อเห็นกราฟแล้วจะสามารถมองแยกได้ว่าพืชของเส้นบนจะเป็นพืชกลางแจ้ง และเส้นล่างจะเป็นพืชในที่ร่ม ต่อไปจะเป็นความเข้มข้นของแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ภายนอกที่แสดงเป็นกราฟที่จะสามารถบ่งบอกได้ว่าเป็นพืช C3 หรือว่าพืช C4 pathway โดยเมื่อคาร์บอนไดออกไซด์ภายนอกของพืชนั้นมีมากขึ้น จะทำให้อัตราการดึงตรึงคาร์บอนของคาร์บอนไดออกไซด์นั้นสูงขึ้นตาม เช่นเดียวกับแสง เมื่อคาร์บอนไดออกไซด์สูงจนถึงระดับหนึ่งแล้ว ก็จะไม่มากไปกว่าเดิมเป็นค่าคงตัว โดยเราเรียกค่าคงที่นี้ว่าคาร์บอนไดออกไซด์ saturation point หรือว่าจุดอิ่มตัวของคาร์บอนไดออกไซด์ โดยความต่างกันของค่ากราฟนั้นมีอยู่ 2 ปัจจัยด้วยกัน คือต้องว่ากันอย่างนี้ก่อนว่าค่าที่ต่างกันของกราฟเนี่ยมีสาเหตุที่ค่อนข้างลึกและค่อนข้างยาก แต่จะไม่ยากเกินความสามารถของเรา คือด้วยพืชของ C3 เนี่ยมันมีตัวของ Rubisco enzyme ที่ช่วยในการตรึงคาร์บอน ซึ่งยิ่งคาร์บอนสูงเนี่ย Rubisco จะยิ่งทำงานได้ดี เกิดการ carbon fixation อย่างสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องทำให้กราฟของ C3 นั้นมีค่าสูง แต่ทว่าพืช C4 pathway เนี่ยการตรึงคาร์บอนของมันเกิดที่เฉพาะ bundle sheath ทำให้เอนไซม์ที่ใช้ในการตรึงคาร์บอนของมันเนี่ยมีอยู่ 2 ตัวด้วยกันก็คือ PEP กับ Rubisco โดยเอนไซม์ที่ตรึงคาร์บอนหลักๆ ก็คือ Rubisco นั้นจะมีน้อยกว่าทำให้กราฟนั้นน้อยกว่าพืช C3 แม้พืช C4 จะสามารถเอาชนะการเกิด photorespiration ได้ แต่จะเกิดการตรึงคาร์บอนน้อยกว่าพืช C3 อยู่ดี เอ๊ะทุกคน ก็อยากจะบอกว่าคลิปนี้ที่ผมลงเนี่ยมันเป็นคลิปแรกอะเนาะ ซึ่งเสียงมันก็อาจจะไม่ได้ดีมากเพราะว่าอัดตอนป่วยแล้วก็ง่วงนอนด้วยแหละ แต่ก็จะพยายามลงคลิปให้สม่ำเสมอนะ ถ้าอย่างนั้นในวันนี้ก็มีแค่นี้แหละครับสำหรับคนที่อยากให้ทำเรื่องอะไรอีกก็สามารถเมนเข้ามาได้นะ ถ้าชอบก็กดไลค์ได้ แล้วก็ไว้เจอกัน พี่ไปนอนละ